สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอาร์ตี้ อยู่ชั้นม.1 แล้วครับ ปีนี้ ในทุกๆวัน ผมตื่นมาก็ทำภารกิจส่วนตัว เก็บที่นอน แปรงฟัน อาบน้ำ และแต่งตัวไปโรงเรียน อ้าว วันนี้วันเสาร์นี่นะ เราจะแต่งตัวไปโรงเรียนกันทำไมเนี่ย ว่าแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นชุดที่ทำสวนกับคุณพ่อและคุณแม่ ก่อนอื่นผมขอแนะนำสมาชิกในครอบครัวของผมก่อนนะครับ นี่คุณตาของผม ส่วนนี่คุณยาย คุณพ่อสุดโหด คุณแม่สุดน่ารัก นี่คือน้องสาวคนเก่งทั้งสองคน วันนี้ผมจะทำเมนูไข่เจียวให้น้องสาวทั้งสองทานกันครับ ไปดูกันเลย อาหารเช้าพร้อมแล้ว ลงมือรับประทานอาหารกันได้เลยครับ อร่อยมากๆ กิจกรรมต่อไปคือ เตรียมตัวไปสวน อุปกรณ์พร้อมแล้ว เดินทางกันเลยครับ ผมและน้องสาวทั้งสอง เก็บก้อนฟางข้าว เย่เย่เย่เสร็จแล้ว เราก็ให้อาหารปลากัน อีกหนึ่งกิจกรรมที่ขาดไม่ได้คือ รดน้ำผักให้คุณยาย และน้องๆก็ร่วมกันรดน้ำผักอย่างตั้งใจ รวมถึงรดน้ำต้นไม้ด้วยครับ ก่อนกลับบ้าน เราก็มาเก็บผลผลิตจากการทำงานกันเลยครับ ได้แก่ ยอดผักกาดกวางตุ้ง และดอกแค เพื่อนำไปประกอบอาหาร สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมทำในทุกๆวัน ทำให้ผมได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในวัยเด็กให้คุ้มค่า และโตขึ้นผมก็อยากเป็นเยาวชนที่ดีและประชาชนที่ดี เพราะนี่คือความสุขของผมในทุกๆวันครับ